มือขึ้นไปเหนือศีรษะแล้วหงายมือเอาคืออย่างนี้แล้วก็บิดส้นเท้าเปิดออกข้างนอกน้ำหนักจะกดไปที่กระเบนเหน็บของเราอย่างนี้ตรงในแนว gravity เหมือนกันมือเข้ามืออย่างนี้ไม่ได้ประโยชน์มือเข้า หันไปข้างหลังเห็นไหมหันไปข้างหลัง แล้วก็ส้นเท้าเปิดสังเกตน้ำหนักจะมากดที่กระเบนเหน็บของเราตรงนี้นี่คือ gravity นะแนวกระดูกสันหลังแนวดิ่งนะแล้วก็สามลมหายใจหายใจเข้าลึก ออกยาวไม่เขย่งปลายเท้าครับฝ่าเท้าราบแต่แค่เปิดส้นเท้าไปข้างหลังสังเกตจุดศูนย์กลางกายมันจะโดนกดขาตึงเข่าตึงแขนตรงฝ่ามือเคลื่อน อย่างนี้เมื่อกี้เรายืนอย่างนี้นะบิดเปิดอย่างนี้เข้าไปน้ำหนักก็จะมากดอยู่ตรงนี้กระเบนเหน็บของเรา สามลมหายใจคำว่าสามลมหายใจคือหนึ่งหายใจเข้า ท้องพองอกยกหน้าเชิดเปิดไหล่หายใจออก ท้องแฟบอกลงคางชิดอกนี่คือหนึ่งลมหายใจหายใจเข้าท้องพอง อกยกหน้าเชิดเปิดไหล่หายใจออกท้องแฟบอกลง คางชิดอกสองลมหายใจต่อไปนะต่อไปนะทิศทางที่สองนะทิศทางที่สองหายใจออกวาดมือไปลงข้างลำตัว นะเท้าสะเอวแล้วเก็บส้นเท้ากลับคืนมาที่เดิม ทิศทางที่สองคือไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าหายใจออก แล้วให้แกนสันหลังเห็นไหมมันขนานโดยที่ก้นกับฝ่าเท้าต้องตรงขนานได้แค่ไหนแค่นั้นนะเราฝึกไปเรื่อยๆให้ขนานใช้ความรู้สึกถ้าใครมีกระจกไปดูที่บ้านนะ อันนี้แกนสันหลังนะด้านหน้าจากนั้นเคลื่อนความรู้สึกที่ฝ่ามือนำฝ่ามือมาจับที่ข้อเท้าถ้าใครสามารถจูบเข่าได้จูบจูบไม่ได้ได้จับข้อเท้าก็จับข้อเท้าจูบได้จูบไป เสร็จแล้วแกนสันหลังทิศทางที่3เคลื่อนความรู้สึกที่ฝ่ามือหายใจเข้าวาดมือขึ้นไปประนมเหนือศีรษะ วาดมือขึ้นไปประนมเหนือศีรษะแล้วแอนหลังไปพอสบายอันนี้แกนกระดูกสันหลังทิศทางที่3ในด้านหลังสบายสบายค้างไว้3ลมหายใจหายใจเข้าลึก ออกยาว เข้าลึก ออกยาวครั้งสุดท้ายหายใจเข้าลึกออกยาวทิศทางที่4ค่อยๆหายใจออกแล้ววาดมือมานะวางลงข้างลำตัวทิศทางที่4คือบิดตัวไปทางซ้ายเพื่อให้กระดูกสันหลังได้เอียงไปทางซ้ายเราเรียกว่าท่าพระจันทร์เสี้ยวนะครับนะเรายืนกลางขาเคลื่อนมาที่ฝ่ามือขวาหายใจเข้ายกมือขวาขึ้นไปท้องแขนแนบกกหูหายใจออกพระจันทร์เสี้ยวไปทางด้านซ้าย นะกระดูกสันหลังเราได้ไปทางด้านซ้ายจัดทรงตัวเองค้างไว้3 2 1หายใจเข้ากลับคืนมาตัวตรงหน้าตรงหายใจออกวาดมือขวาลงข้างลำตัวเคลื่อนความรู้สึกไปทิศทางที่5นะไปทางขวาพระจันทร์เสี้ยวด้านขวาหายใจเข้าวาดมือขึ้นไปมือซ้ายขึ้นไปนะท้องแขนแนบกกหูจากนั้นหายใจออกนะทิศทางไปทางขวาเอาละกระดูกสันหลังได้เคลื่อนไปทางขวาหายใจเข้ากลับคืนมาตรงหายใจออกวาดมือซ้ายลงข้างลำตัว ทิศทางที่6นะสไปรัลนะกระดูกสันหลังได้หมุนปุดบิดเป็นเกลียวนะหายใจเข้ายกมือขวาขึ้นไปแล้วซ้อนอย่างนี้แล้วก็บิดเอวนะคางเชยที่หัวไหล่ไว้นะแผ่นหลังก็จะเป็นสไปรัลบิดหมุนเป็นเกลียว หายใจออกกลับคืนมาตรง ท่าที่7สุดท้ายไปทางขวามือล็อกไว้แล้วก็ไป นะบิดไปทั้งเอวเห็นไหมแล้วก็เอาคางมาเชยไว้ที่หัวไหล่นะบิดเอวสไปรัลนะที่แกนสันหลัง กลับคืนมาตรง หายใจออกวาดมือลงข้างลำตัวเนี่ยได้7ท่า7ทิศทางของแกนกระดูกสันหลังละเอาละครับก็วันนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้แต่มันมีอีกมากมายแล้วโยคะไม่มีที่สิ้นสุดแม้กระทั่งครูเองก็ทำไปจะเห็น ข้อบกพร่องจะเห็นข้อพัฒนาการแล้วมันก็เติบโตไปเรื่อยและเป็นการฝึกจิตไปด้วยนะครับเรียนเชิญนั่งก่อนนะครับ แล้วจะบอกทุกคนว่าจริงๆโยคะศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ กายกับใจนะกายกับใจเดินยืนนั่งนอนอย่างเมื่อกี้หลายคนนอนนะนอนก็ผิดหลายคนเนี่ยผมจะสอนนอนนะนอน อย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ากล้ามเนื้อเราจะมีปัญหาเมื่อไหร่ดังนั้นมีทางเลือกวันนี้เล็กให้ทางเลือกถ้าเป็นผมผมจะสอนและให้ทางเลือกแบบนี้นอนนะแล้วนอนดีที่สุดนะคือควรที่จะ หันไปทางขวา นะทางซ้ายได้ไหมได้แต่มันอาจจะกดทับน้ำหนักที่หัวใจนะอันนี้เป็นแล้วแต่นะครับไปสังเกตตัวเองก็แล้วกันเพราะฉะนั้นตะแคงขวาดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านอนแบบผู้ดีเราก็ต้องนั่งเตรียมตัวอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนไปนะโยกยันดันยืดแล้วก็นอนหงายราบลงไปนี่คือท่านอนถ้าจะลุกก็เช่นเดียวกันไปยังไงกลับอย่างนั้นเห็นไหมงอขาโยกยันดันยืดดันตัวเองขึ้นมานอนก็ลงไปเนี่ยนี่คือสรีระของเราที่เราจะต้องเมตตาและกตัญญูต่อร่างกายทั้งเดินยืนนั่งนอนเหยียดยู่และเหยียดคูแลเหลียวโยกยันดันยืดถ้ามีสติ เขาก็จะอุปการะร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับตัวเราเองนั่นแหละที่เราไม่มีสติตื่นรู้นะโยกยันดันยืด เรียบร้อยนะครับ